สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาพบกับอูนำชัยเด้อครับผม อูนำชัยกะสิพาท่านผู้ชมเนาะครับ มาตามแนวทางตัวเลขเนาะครับ ตามต่อนะครับ ให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะครับ ได้เบิ่งเป็นแนวทางเด้อครับผม นี่แหละครับ กะมาพาพี่พาน้องนะครับผม มาเบิ่งบรรยากาศหนองน้ำครับ นี่ครับ ใสดีขนาดครับ เป็นตาเย็นครับผม แม่นคือยังพยากรณ์อากาศบอกอีหลีตัวละครับผม วันที่ 22 เนาะครับ ฮ้อนอีหลีครับ ฮ้อนขึ้นมาเลยครับ เดี๋ยวรอเบิ่งคืนนี้ครับ คืนวันที่ 22 สิฮ้อนหรือสิหนาวครับผม แต่ว่ามื้อนี้อากาศร้อนขนาดครับท่านผู้ชม นี่เนาะครับ ก็มาอัดคลิปที่ 3 ครับผม นี่เนาะครับ คลิปนี้นะครับเป็นแนวทางตัวเลขของเซียนฝั่งธนเนาะครับ งวดว่างหันเพิ่นให้ 9 กับ 8 เพิ่นหลุดเด้อครับท่านผู้ชม ก็บ่เป็นหยังเนาะครับ มาตามต่อกันใหม่ครับ เลขอาจจะมีเข้ามีหลุดได้เนาะครับ พิจารณาในการรับชมรับฟังเป็นแนวทางตัวเลือกในงวดวันที่ 1 เมษายน 2568 เด้อครับท่านผู้ชม คลิปนี้อูนำชัยกะสิมาแจ้งข่าวแอดกบพร้อมนะครับผม กับเอางวดเก่าเพิ่นมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งพร้อมครับ เพิ่นกะเดินดีครับผม งวดว่างหันเพิ่นกะวิ่งเนาะครับผม 6 บนล่างครับ สองตัวบนล่างเพิ่นวิ่ง 6 เพิ่นให้ 63 ครับผม กะเข้าตรงๆ นะครับผม บนเนาะครับ นี่แหละครับ แนวทางตัวเลขกะหลากหลายเซียนเข้ามาครับ อูนำชัยกะตามต่อให้ท่านผู้ชมทุกท่านเด้อครับ กะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนี่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจทำคลิปต่อไปท่านผู้ชมได้โชคได้ลาภนำกันเนาะครับ นี่แหละครับ หนองน้ำครับผม มีทางแล่นพร้อมด้วยครับท่านผู้ชม จับจ็อกกิ้งครับผม อ้อมหนองรอบเดียวก็รู้เรื่องเลยครับท่านผู้ชมครับ นะครับ นี่ครับ ทางอูนำชัยมาจ็อกกิ้งออกกำลังกายครับผม ตั้งแต่เป็นนักกีฬาเนาะครับ ตอนนี้ก็โดนๆ เทื่อมาครับผม เขาเจ้าตัดป่ายูคาออกครับท่านผู้ชม รู้สึกแปลนสบายเย็นดีครับ นี่แหละครับ เบิ่งเป็นแนวทางเอาเด้อครับผม แอดแสงเดือนรอก่อนนะครับผม เห็นท่านผู้ชมนะครับว่าเซียนไซสุราษฎร์ตามให้แน่ครับผม เดี๋ยวอูนำชัยจะอัดคลิปนี้เสร็จปุ๊บ อูนำชัยจะลองโทรหาเพิ่นเด้อครับ คันเพิ่นรับอูนำชัยจะรีบอัดให้เพิ่นเลยครับผม รีบอัดให้ท่านผู้ชมเนาะครับ เซียนไซสุราษฎร์เนาะครับผม รอดูว่าเพิ่นจะรับกับมีแนวทางตัวเลขบ่ครับผม เดี๋ยวอูนำชัยตามให้ถึงที่สุดเด้อครับท่านผู้ชม ฝากกดติดตามอูเอาไว้เด้อครับ เพื่อบ่พลาดคลิปแนวทางตัวเลขดีๆ นะครับผม นี่แหละครับ ผมกะสิพาท่านผู้ชมนะครับ ไปเบิ่งแนวทางตัวเลขอยู่เถียงนา นี่ครับผม เถียงนาครับ ตามต่องวดครับผม แนวทางตัวเลขครับ เซียนฝั่งธนงวดว่างหันหลุดครับผม งวดนี้บ่แน่ครับ เพิ่นเน้นให้พร้อมครับ บนล่างครับผม บน 3 ตัวเน้นตัวหนึ่งครับ แล้วก็ล่างชุดหนึ่งตัวหนึ่งครับผม นี่แหละครับ บรรยากาศดีขนาดครับท่านผู้ชม อยู่ทางใดแน่เนาะครับผม ฮ้อนกันบ่ครับ นี่ครับ อุดรไชยวานครับผม ร้อนขนาดครับ มาอยู่หนองน้ำจั่งซี้ก็ไคแน่อยู่ครับท่านผู้ชม เย็นดีครับ ตกแลงมาแฮ่งออกสิหนาวๆเลยครับท่านผู้ชมครับ โอ้ ใสดีครับน้ำครับ เป็นตาเล่นแต่ว่าก็เลิกแฮงครับผม มีแต่เขาเจ้ามาซิดเบ็ดครับ เอา ผมกะสิพาท่านผู้ชมนะครับ ไปเบิ่งแนวทางตัวเลขครับ ไปรับชมรับฟังนำกันได้เลยครับ นี่กันครับผม เซียนฝั่งธนนะครับ เห็นกันชัดๆบ่ครับท่านผู้ชมครับ นี่เด้อครับผม อู๋นำชัยเข้ามาถ่ายในฮ่มในเงานะครับ 1 เมษายน 2568 นะครับ สดๆร้อนๆเลยครับท่านผู้ชม เพิ่นกะสิอัดคลิปแล้วครับผม เพิ่นบ่ว่างเนาะครับมื้อนี้ เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ครับ อู๋นำชัยเลยต้องเอาที่เพิ่นส่งมาในแชทในไลน์นะครับผม อู๋นำชัยกะมาลอก แล้วกะมาบอกให้ท่านผู้ชม นี่ครับ คลิปยาว 8 นาทีเด้อครับ พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับผม แนวทางตัวเลขเซียนฝั่งธนเนาะครับ กะบ่แน่ครับผม งวดนี้อาจสิปังครับผม งวดนี้เพิ่นวิ่งบน 7 รอง 9 ครับ 3 ตัวบนครับผม 249 269 279 737 747 797 ครับ เน้น 3 ตัวบนครับ 279 ครับท่านผู้ชม นี่นะครับ แนวทางตัวเลขของเซียนฝั่งธนเนาะครับ เพิ่นก็เน้นให้บนเม็ดเดียวครับผม ส่วนเลขล่างครับ 2 รอง 3 ครับท่านผู้ชม 2 ตัวล่างครับ จับคู่ 22 02 23 33 37 77 ครับผม 77 นี่ชนเลขล่างของปู่เจเด้อครับท่านผู้ชม น่าจับตามองครับของเซียนฝั่งธนครับ ครับ พิจารณาในการรับชมรับฟังเอาเด้อครับผม นี่แหละครับ วิ่งล่างเพิ่นกะเน้น 2 นะครับผม นี่แหละครับ เน้นให้คู่เดียวครับผม 22 ครับท่านผู้ชม เลขเบิ้ลนะครับ นี่แหละครับ พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับ แคปหน้าจอกันเอาได้เลยครับผม นี่ครับ หน้าจอชัดๆกันเนาะครับ เห็นกันชัดๆอยู่เด้อครับผม แคปหน้าจอ นี่แหละครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่อู๋นำชัยกะอธิบายบอกไปเรียบร้อยเด้อครับผม นี่เนาะครับ บรรยากาศอยู่นี่ก็เย็นดีไคอยู่ครับผม แต่ว่าอยู่เฮือนนี่สังกะสีร้อนๆเลยนี่สุดยอดครับ มื้อนี้ครับ เริ่มจะกลับมาร้อนเหมือนเดิมอีกแล้วครับ เที่ยวหนาวเที่ยวร้อนเนาะครับท่านผู้ชมครับ เอา เดี๋ยวผมให้เบิ่งแอดกบนะครับ เดี๋ยวรอ มันบอกมีแว่วๆมา เพิ่นว่าใกล้มาแล้วครับผมท่านผู้ชม มาแน่ๆครับ แอดกบครับผม สุดยอดครับ วิ่งบนล่างนะครับผม วิ่งบนล่างเม็ดเดียวครับ สองตัวบนล่างครับ นี่แหละครับ 63 67 ครับผม เข้าตรงๆ บ่ต้องกลับเลยท่านผู้ชม บน 63 ครับ มีผู้ใดถืกนำแน่เนาะครับ งวดบ่หั้นครับ นะครับ สำหรับแอดกบเนาะครับ ก็เอามาแจ้งข่าวให้ท่านผู้ชมเบิ่งซะก่อนนะครับผม นี่นะครับ ผิดพลาดหม่องใดก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านเด้อครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจทำคลิปต่อๆให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะครับ นี่แหละครับ สู้ๆกันไปงวดต่องวดครับท่านผู้ชมครับ เห็นกันแล้วเนาะครับ สำหรับแอดกบครับผม นี่ครับ พระเอกของเราในคลิปนี้ครับผม เซียนฝั่งธนครับ นี่ครับ วิ่งบน 7 รอง 9 ครับผม สามตัวบน 249 269 279 737 747 797 ครับ เน้นที่ 279 ครับ สามตัวบนเนาะครับ ส่วนวิ่งล่างครับ วิ่ง 2 รอง 3 ครับ สองตัวล่างครับผม 22 02 23 33 37 77 ครับ เน้นที่ 22 ครับท่านผู้ชม เน้นที่ 22 ล่างเด้อครับผม นี่แหละครับ เนี่ย แคปหน้าจอ นี่ครับ ตรงๆกันไปเลยเด้อครับผมท่านผู้ชม นี่เนาะ เห็นกันคักๆแล้วเนาะครับผม เอาครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม กะมีแนวทางมาเพียงส่ำนี้เด้อครับผม มีแอดกบมาแจ้งข่าวนิดนึงครับ ยินแว่วๆว่าจะมาจักหน่อยนี่แหละครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ FC ใจดีครับผม แล้วก็ขอบคุณเซียนฝั่งธนครับ ที่ให้แนวทางมาแบ่งปันท่านผู้ชมทุกท่านเนาะครับ ก็อวยพรให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเด้อครับ ให้สุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คนครับ สำหรับคลิปนี้ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับผม สวัสดีครับ